สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาผมทุกคนเดี๋ยววันนี้มีแพ็ก เจ ดับเบิลยู ให้ตีนะครับผมแต่ก่อนอื่นขอพูดถึงในเรื่องนี้ก่อนคือซีซั่นเนี้ยมันเป็นเจ้าโดโด้นะครับผมที่เขามาแจกใช่ไหมอ่านี่แหละครับผมคือพี่ไม่มีกำลังใจเก็บเลยเว้ย จริงๆเก็บเก็บได้ไหมมันอาจจะเก็บได้เปล่าก็ไม่รู้เมื่อก่อนอ่ะมันแค่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ แต้มครับผม คือมันก็โอ้โห ดูดิมันก็จะถึงแล้วไงจริงๆแต่ตอนนี้มันเพิ่มมาเป็นหนึ่งหมื่นครับผมทุกคนโอ้โหแล้วโจตูจะไปตียังไงให้มันถึงหนึ่งหมื่นแต้มวะไม่เข้าใจคือเมื่อก่อนเก็บแค่นี้ก็ได้ละแต่ตอนนี้พี่ว่าพี่เก็บแบบนี้มันไม่ได้ครับผมถึงจะเก็บครบก็ตามเนาะ ซึ่งไอพรีเมียมที่มันขึ้นมาเนี่ยมันต้องซื้อแล้วราคาโอ้โห หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท บ้าโบครับผมโอ้โหนี่ไม่รวมกับที่เราเป็น วี ไอ พี นะโอ้โหเล่นกันซะแล้วครับผม <laughs> ของพี่เนี่ยมันเป็น วี ไอ พี อยู่แล้วใช่ไหมล่ะเออมันยังต้องมาซื้อเพิ่มอีกเหรอถามจริงเออก็นั่นเลยครับผมก็เลยไม่ได้ไปโอเคครับผมทุกคนมาวันนี้เรามาตี เจ ดับเบิลยู กันดีกว่าครับผมมีสองแพ็ค Legendary กับ เจ ดับเบิลยู ไปจัดฮะ โอ้ตัวพอได้อยู่ ไปน่าจะไหวจัดครับผม เราจะประหยัดตัวครับผม คือจริงๆอยากตี Legendary ด้วยแต่ จะเอาอะไรไปพอจะเอาอะไรไปตีพอใช่ไหมล่ะ <laughs> จะลองประหยัดตัวแล้วกันครับผมเผื่อจะไปตีไหวจะได้ว่าวันหนึ่งตีดูสองแพ็คครับผม สองมาไม่มีตัวรีวิวก็เอ้ยโห โอ้ ตบตัวหน้าเลยหรือ เฮ้อ เอาละครับผมอินโดแรปเตอร์มันพังงาดนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไม่ประมาทแล้วกันเนาะ มันแพ้ได้นะเนี่ยถ้าเราตบสวนไปยังไงก็ตายครับผมอินโดแรปเตอร์แต่เซโนมัน damage เยอะไงไม่ได้ครับผมเราจะต้องเล่นแบบไม่ประมาท สองโอ้โหเปลี่ยนตัวละทีนี้เปลี่ยนตัว โอ้โหแล้วเก็บด้วยครับผม ไม่รู้ว่าเก็บหรือชาร์จนะมาทา เปจโล มาแล้ว เอาละครับผมเดี๋ยวเราให้ทาเปจโลลองตบไป มันอาจจะ กันหนึ่ง เออนั่นแหละมันต้องอย่างนั้นปึ๊บ บับเรียบร้อยพอดีเลยมาแล้วครับผมเซตโนมาแล้ว คือถ้าพี่ตีไอเนี่ยพี่จะตีเผื่อตลอดนะไม่ตีเผื่อไม่ได้ครับผม แล้วโอ้โหเรียบร้อยครับผม <laughs> damage แรงเกิน อินโดมินัสเล็กมาแล้ว เซโน เองมันก็แค่ขนมต้มเข้าใจไหม เองมันก็แค่ขนมต้มไปนอนไปนอน เอาละครับผมอินโดแรปเตอร์โอ้โห เหลือตัวเดียวนี่เราอะ เอาเออ มันเหลือหนึ่งแต้มเหรอ เอาลืม <laughs> โอ้โหลืมอีกอะเอ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับผม ไม่มีปัญหาเลยหรอกแต่เมื่อกี้ถ้าเราตบโอ้โหแล้วมันพอดีด้วยนะเราตบแบบพอดีด้วยนะ เออลงแต้มอีกอะไปนอนอินโดแรปเตอร์ว้า วับวับวับเรียบร้อยครับผมโอเคจบไปในรอบแรกครับผมวู้ฮู้ สวยงามครับผม ถือว่าไม่หนักมากฮะวันนี้ถือว่าไม่หนักมากนะเอาจริงๆมารอบสองครับผม จะพยายามประหยัดตัวนะผมแต่ ก็ก็นั่นแหละพยายามไง <laughs> น่าจะไหวอยู่หรอกไปจัดครับผม มันก็น่าจะได้อยู่หรอก แต่ว่าถ้าเรากินพืชที่โหดที่สุดในบ้านมาหมดแล้วแล้วถ้าเราไปตบแพ็ค legendary อ่ะ แล้วจะเอากินพืชไหนอ่ะไปสู้กับนกนั่นน่ะดิ <laughs> นั่นน่ะดิประหยัดตัวยังไงก่อนโอ้โหมันตบสวนอย่างเดียวครับผมมันไม่แคร์เลยมันไม่เอากินพืชมาเล่นกับเราด้วย เอาละครับผมอย่างนี้ก็ได้ดิ อย่างนี้ก็ได้ดิเจ้านกเอี้ยง เลือดเยอะนักเหรอเลือดเยอะนักเหรอสองมานั่นละสวยเออ อย่างนี้เก็บได้ระบายระบายครับผม แล้วก็เซตโนเซตโนอ่ะมัน damage เยอะแต่เลือดไม่เยอะหรอกไม่มีไม่มีปัญหา ฟึบสามมา ขอสามแบบเน้นๆ ขอสามได้หนึ่งโอ้โห อาจจะไปเก็บช้าสองครับผม ขอสามได้หนึ่งอาจจะไปเก็บช้าสองหรืออาจจะกันสอง เอาโหกันหนึ่งครับผมผิดแผนไปดีผิดแผนไปดี เอาละผมเราตีแบบเฉลี่ยเศษ ไม่มีปัญหาถึงมันจะกันหนึ่งเอ้ยถึงมันจะชาร์จหนึ่งเฟื่อเปลี่ยนตัวไปแล้ว เอา เอา เอาเมื่อกี้แล้วเอาเซตโนมันกำลังเดินออกมาแล้วอยู่ดีๆทำไมมันตีเราอะ เอาแล้วแต้มเหลือเท่าไหร่อะ <laughs> เดี๋ยวก่อนบ้าเก๋อเมื่อกี้อะ มันเดินออกมาปุ๊บตบเราเลยครับผม วับเรียบร้อยไปก่อนดี เอาละครับผมเจ้านกปากใหญ่เดี๋ยว เมื่อกี้เองเปลี่ยนตัวกันไม่ใช่เหรอแล้วอยู่ดีๆเดินมาปุ๊บตบเลยคืออะไรคืออะไรก่อน เบเทียบาแล้วครับผม <laughs> วับโอ้โหสบายดู ไม่เป็นไรมาละครับผมกิกาไคโล โอ้โห ยังงงกับเมื่อกี้อยู่เลยบั๊กใช่ไหม เกมเป็นบั๊กใช่ไหมขู่สบายจิ๋วจิ๋วครับผมจิ๋วจิ๋ว บับเรียบร้อยไปดี เอาละเจ้านกปากใหญ่เหลือแต่แกตัวเดียวแล้ว แกจะทำอะไรฉันได้หืม ถามอีกทีแกจะทำอะไรฉันได้เออโอ้ยเจ็บเจ็บคันคันครับผม มา ไป นอนวับปึ๊บ บับเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม สวยงามครับผม รอบท้ายครับผม ต้องประหยัดตัวไว้ โอ้โห โอ้โหเรียบร้อย โอเคครับแพ้ไปครับผม พี่อุกอุยเนี่ยถึงบอกอย่าประหยัดตัวเกิน โอ้มันไม่ได้ไงประมาทจัดเลยครับผมประหยัดตัวเกินไปอะคิดว่าจะรอด แล้วคืออย่างที่บอกครับผมถ้าไม่ใช่ตัวแบบระดับท็อปอะสู้ไม่ได้เลยครับผมโอเคไปจัดครับผม <laughs> อะไรกับเนี่ยโอ้ยปามี่ไม่ไหวอย่าฝืนดิไม่ไหวอย่าฝืนดิโอ้โหแล้วพี่ตุ๊กเก้หัวทุยจะเอาอะไรไปกันจะเอาอะไรไปกัน damage เขา <laughs> เฮ้ยไม่ใช่แล้วคือเมื่อกี้อ่ะมันมันรู้เยอะด้วยนะ เอ ไอ อ่ะคือมันรู้เยอะครับผมโอ้โห เออ เอาละครับผมตบตรวจมาแบบนี้นี่มันกะไม่เปลี่ยนตัวลงมาเหรอครึ่งบกครึ่งน้ำก็มีเพื่อน ปึ๊บโอ้โหไม่เปลี่ยน โอ้ยเจ็บนิดๆนะโอ้ อะไรกับเนี่ย สามมาถ้าจะตีก็สามมาเลย ไม่ตีด้วยครับผมเก็บไว้ในใจฮะโอ้โหเนี่ยมันเก็บอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วครับผมรอบท้าย บับโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ลุงงี้ให้พี่ตุ๊กเก้หัวดุยมาแก้มือก็ดีชุบชีวิตขึ้นมา <laughs> โอ้โหเอาเขาไม่อยู่จริงอะ damage คนละเรื่องโอ้โหคนละเรื่องไก่ตัวนี้เลยเห็นไหม มาครับผมเมเทียโฟดอนมาแล้ว เออ damage เยอะนะเหรอฮะไอ้เจ้าเครื่องบกเครื่องน้ำเห็น damage พี่เมเทียไหม เวลาเองสะดุ้งใส่คนอื่นเขาอะ เองเจอสะดุ้งกลับบ้างไหมฮะ ไปนอนเว็บบับเรียบร้อย เอาละครับผมอินโดแรปเตอร์ gen สองลงสนามแล้ว ห้ามา เอาละมันเฮ้ยมันชอบเหลือหนึ่งเนาะมันชอบเหลือหนึ่งเอาละครับผม ปึ๊บ โอ้โหตีสอง จะตีพอดีอีกแล้วเหรอเมื่อกี้ก็แบบนี้ช็อตแบบนี้เลยครับผม ตีพอดีจัดๆนะแต่มันยังเหลือตั้งเยอะนะแต่มันตีแค่สองโอ้โหตีสองชาร์จสองเหรอปกติจะชาร์จสองกันสองไม่ใช่เหรอ <laughs> เอาละครับผมอินโดแรปเตอร์ลงสนามอีกแล้ว แล้วตบด้วยสี่แบบนี้เบิบโอ้โหเจ็บนิดๆนะ มันเหลือไว้หนึ่งครับผมอันนี้จำได้ อันนี้จำได้ว่ามันเหลือไว้หนึ่ง เราอะดิถ้ามันเหลือเอาไปชาร์จล่ะ โอ้โหตัวว่าแล้วไงบับโอเค โอ้โหถ้ากันแค่สองนี่ไปนอนหวันแล้วนะฮะผม ถ้ามันมีห้าแล้วเรากันสองนี่ไปนอนหวันแล้วนะ คำนวณแบบ โอ้อย่าไว้ใจ เอ ไอ แล้วมันตกแค่สามโอ้โห แล้วถ้าตูแต้มไม่เหลือมันตกแค่สามกันสอง ถ้าแต้มเราเหลือสี่นี่ก็ไม่ถึงอีกเวิบไปนอนไปนอน <laughs> โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม อะไรวะ <laughs> โอ้โหเหนื่อยเกินอะไรครับเนี่ย เจ ดับเบิลยู เดี๋ยวนี้ก็เหนื่อยนะแต่ยังไม่เท่าเงินเกี่ยวครับผมพันหน้ามาพันหน้าพันหน้าพันหน้ามาปั๊บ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  ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับผม แปดร้อยห้าสิบ ไม่มีปัญหา เฮ้อ นี่แหละ ผลของการประหยัดตัว ถ้าแพ็ค legendary ไม่ต้องบอกนะหมดครับผม <laughs> มันต้องตีอีกสี่แมตช์ใช่ไหมแล้วดูตัวที่เหลือดิ สี่กุมารครับผมเหลือแค่สี่กุมารเท่านั้นครับผมเอาอะไรไปสู้ โอ้ไม่ไหวจริงๆอ่ะวันนี้ก็คงต้องพอพอไปเพียงเท่านี้ครับผมขอนี่ลำลึกนึกถึงพี่ตุ๊กเก้หัวทุยแล้วหน่อย <laughs> ออกมายังไม่ได้สะกิดเขาเลยนะออกมานี่คือเหลือตัวท้ายยังไม่ได้สะกิดเลยนะไปก่อนแล้วครับผมโอ้โหเลือดมันน้อยไงเลือดน้อยไปหน่อยครับผมแต่เขาก็ใจสู้ครับผมยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ เจอกันใหม่ครับผม